รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการทำคลิปพิเศษนะครับเนื่องในโอกาสดาวพฤหัสย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบ 12 ปีและยังเป็นครั้งสำคัญครั้งประวัติศาสตร์เลยนะครับที่ดาวพฤหัสเนี่ยจะย้ายราศีร่วมกับดาวราหูและดาวเสาร์ในเดือนพฤษภาคมอีกด้วยนะครับแต่ในคลิปนี้นะครับอาจารย์จะพูดเจาะลึกเรื่องของดาวพฤหัสโดยเฉพาะนะครับว่าเมื่อดาวพฤหัสย้ายแล้วจะมีผลต่อแต่ละลัคนาอย่างไรซึ่งการพยากรณ์ในคลิปนี้จะดีจะร้ายจะต้องดูองค์ประกอบหลายอย่างนะครับดวงดาวดวงอื่นด้วยดาวในชะตากำเนิดด้วยว่ามีดาวอะไรมาให้คุณหรือให้โทษต่อดาวพฤหัสนะครับแล้วถึงจะแปลความได้ถูกต้องแม่นยำนะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยถือว่ามีความพิเศษอย่างมากต่อดวงชะตาของทุกคนเลยนะครับเนื่องจากมีดาวใหญ่3ดวงที่มาย้ายพร้อมกันในเดือนพฤษภาคมโดยแต่ละดวงนี้เนี่ยนะครับเป็นดาวที่มีอัตราการโคจรไม่เท่ากันเลยดาวราหูมีอัตราการโคจรใน1ราศีเนี่ย1ปีครึ่ง ดาวพฤหัสมีอัตราการโคจรใน1ราศี1ปีดาวเสาร์มีอัตราการโคจรใน1ราศี2ปีครึ่งดาวทั้ง3ดวงเนี่ยนะครับจะมาย้ายราศีพร้อมกันครั้งประวัติศาสตร์ในเดือนพฤษภาคม 2568 นะครับซึ่งมันจะทำให้เปลี่ยนแปลงชีวิตของแต่ละคนได้มากทีเดียว และดาวแต่ละดวงนี้นะครับก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันไปโดยดาวพฤหัสเนี่ย ในทางโหราศาสตร์เนี่ยยกให้เป็นประธานแห่งความดีงามความสิริมงคลเป็นความสำเร็จสมปรารถนาต่างๆนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นประธานแห่งความบาปเคราะห์ความทุกข์ระทมต่างๆและดาวราหูก็ถือให้เป็นเทพแห่งการพลิกชะตากันเลยทีเดียว อาจารย์เองก็ได้ทำคลิปแบบภาพรวมมาให้แล้วนะครับว่าผลรวมของการย้ายทั้ง3ดวงนี้จะส่งผลแบบไหนทั้งในรูปแบบการเงินการงานความรักสุขภาพนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูดาว3ดวงย้ายแล้วเป็นแบบไหนก็รีบไปดูในช่องได้เลยนะครับส่วนในคลิปนี้จะเป็นการเจาะดาวพฤหัสนะครับของทุกลัคนาใครที่กลัวหรือสงสัยว่าดาวในชะตากำเนิดของตัวเรานั้นจะส่งผลให้คุณหรือให้โทษอันนี้จะต้องมาดูดวงส่วนตัวกันนะครับ
ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยัน10 ปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะชีวิตจะเป็นอย่างไรเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line @OpenDown
ดาวพฤหัสเป็นตัวแทนของความรู้ ปัญญา คุณธรรม ความดีงาม และความเป็นสิริมงคล ดาวพฤหัสเนี่ยครับจัดอยู่ในกลุ่มดาวศุภเคราะห์ซึ่งหมายถึงดาวที่ส่งผลดี ดาวพฤหัสเนี่ยจึงเป็นตัวแทนของความดีงามต่างๆ รวมไปถึงเป็นตัวแทนของผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ ความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตอีกด้วยนะครับ โดยดาวพฤหัสนี้เป็นดาวธาตุดินนะครับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะส่งผลแบบหนักแน่นมั่นคง สมบูรณ์บริบูรณ์ มีผู้คนช่วยเหลือ มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู ความสำเร็จเนี่ยจะเกิดขึ้นตามแผนที่วางเอาไว้โดยง่ายนะครับ ในช่วงเวลา1ปีนะครับ ตั้งแต่ 13 พฤษภาคม 68 ดาวพฤหัสนะครับ เริ่มต้นจะย้ายราศีจากราศีพฤษภไปอยู่ที่ราศีมิถุนก่อนนะ แล้วก็ค่อยเดินหน้าไปเรื่อยๆ แล้วช่วงปลายปีเนี่ยจะย้ายไปที่ราศีกรกฎ ในช่วงวันที่ 3 ตุลาคม อยู่ตรงนี้จนถึงวันที่ 23 ธันวาคม 68 แล้วการที่อยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ได้ตำแหน่งคุณภาพทางโหราศาสตร์เป็นถึงมหาอุด เป็นจุดที่ส่องสว่างที่สุดของดวงดาวเลยทีเดียว หลังจากนั้นจะค่อยถอยกลับมานะครับ อยู่ที่ราศีมิถุน ยาวไปถึง 30 พฤษภาคม 69 เลย ช่วงเวลานี้นะครับ ชาวลัคนามิถุน ชาวลัคนากรกฎเนี่ยจะได้รับสิ่งดีๆ มีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นในดวงชะตา มีการเปลี่ยนแปลงระดับของชีวิตอย่างแน่นอน เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบการสร้างตัว ปลดล็อกปัญหาต่างๆนะครับ เวลาที่ดาวพฤหัสเข้าทับลัคนาเนี่ยนะครับ ก็จะมีความโชคดี โดยเฉพาะเรื่องการงานการเงิน มีโอกาสดีๆต่างๆ มีการเกื้อกูลสนับสนุนจากมิตรสหาย เกิดความสำเร็จสมปรารถนา เงินทองไหลมาเทมาให้ชื่นใจ ปลดหนี้ปลดสินกันทีเดียวนะครับ การให้ผลของดาวพฤหัสเนี่ยจะให้ผลแบบมั่นคงหนักแน่น เกิดความสำเร็จและความสำเร็จนั้นๆนะครับ จะมาพร้อมกับความช่วยเหลือเกื้อกูล สนับสนุนจากมิตรสหายจาก connection โดยดาวพฤหัสนะครับ จะย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบ 12 ปีนี้ ในวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 เวลา 4:50 นะครับโดยการย้ายราศีนี้จะย้ายจากราศีพฤษภไปราศีมิถุนนะครับได้เกณฑ์ทางโหราศาสตร์เป็นอุจจาวิราชหมายถึงจุดที่มีความสว่างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนย้ายราศีอีกครั้งหนึ่งเนี่ยช่วง3ตุลาคมนะครับย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎได้เกณฑ์ทางโหราศาสตร์เป็นมหาอุดเป็นจุดที่ส่องสว่างที่สุดของดวงดาวเลยทีเดียวนะครับดาวพฤหัสเป็นประธานแห่งสุภเคราะห์เนี่ยนะครับเป็นตัวแทนของความดีงามความสิริมงคลความสำเร็จสมปรารถนาจะส่งกำลังให้ดวงชะตาทุกลัคนาเลยนะครับจะดีมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็จะขึ้นกับดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคนรวมไปถึงปีจรของแต่ละคนนะครับที่เรียกว่าดาวจรในปีนั้นๆว่าปี 2568 นี้ดาวพฤหัสจรเป็นอะไรส่งผลในเรือนภพไหนทางโหราศาสตร์นะครับตรงนี้เป็นเรื่องการพยากรณ์ทางโหราศาสตร์ที่ซับซ้อนถ้าเป็นเดชเป็นสีก็ถือว่าจะดีมากๆเลยนะครับส่วนจะดีขนาดไหนดีเรื่องอะไรก็ต้องมาเช็คว่าลัคนาเนี่ยอยู่ที่ลัคนาไหนดาวพฤหัสเข้าสู่เรือนภพใดนะครับถึงจะเป็นการแปลความหมายทางโหราศาสตร์ ยกตัวอย่างเช่นลัคนามิถุนดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนการงานนะครับและเป็นเจ้าเรือนปัตตนิด้วยปีจรปีนี้ของใครหากโคจรเป็นเดชเป็นสีเข้ามาทับลัคนาตั้งแต่วันที่13พฤษภาเนี่ยก็ถือว่าจะโดดเด่นมากๆเลยถ้าโคจรเป็นเดชเป็นสีนะครับจะได้ดีทางการงานได้เพื่อนได้มิตรมาเกื้อกูลเกิดความสำเร็จสมปรารถนา แต่หากโคจรในปีนี้เป็นกาลกินีนะครับก็อาจจะเกิดปัญหาแตกแยกกับบริวารทำให้งานเสียหายก็เป็นไปได้นะครับและอาจารย์ย้ำเตือนนะครับสิ่งที่อาจารย์พูดทั้งหมดนี้ในคลิปนี้ใช้คำว่าลัคนานะครับเพราะว่าคำว่าลัคนาเนี่ยจะแตกต่างจากราศีอย่างมากเลยลัคนาเนี่ยจะใช้5เรื่องก็คือวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดนะครับผูกรวมกันเป็นลัคนาส่วนราศีเนี่ยจะใช้เพียงแค่วันที่และเดือนนะครับฉะนั้นความแม่นยำเนี่ยใช้คำว่าลัคนามันจะมีความแม่นยำถึง 90% เลยแต่ถ้าไปดูที่ราศีเนี่ยมันจะแม่นยำเพียง 10% เท่านั้นนะครับยกตัวอย่างตัวอาจารย์เองเกิดวันที่31พฤษภาคมก็คือราศีพฤษภแต่เวลาดูดวงผูกลัคนาออกมาแล้วมันเป็นลัคนากันนะครับฉะนั้นเวลาที่จะไปดูดวงดูอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องไปดูที่ลัคนากันใครที่ยังไม่รู้ลัคนาตัวเองนะครับก็ติดต่อไป Line @OpenDao ได้นะครับดวงแต่ละลัคนาเมื่อดาวพฤหัสย้ายจะส่งผลอย่างไรไปติดตามฟังกันได้ครับลัคนาพิจิกเมื่อดาวพฤหัสย้ายราศีนะครับจะย้ายเข้าสู่เรือนมรณะแล้วปลายปีถึงย้ายเข้าสู่เรือนสุภะมรณะเนี่ยก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลงต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศก็ได้หรือจุดจบเปลี่ยนจากอย่างนี้นะครับสุภะก็หมายถึงความสุขความบริบูรณ์ในชีวิตนะครับเมื่อดาวพฤหัสย้ายไปแล้วชาวลัคนาพิจิกเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยนะครับ6เดือนเนี่ยจะต้องระมัดระวังบริหารจัดการการเงินให้ดี บางคนเนี่ยต้องไปลงทุนต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศนะต้องมีค่าใช้จ่ายมากขึ้นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนในครอบครัวรวมไปถึงค่าใช้จ่ายเรื่องสุขภาพด้วยฉะนั้นจะค่อยๆคลี่คลายดีขึ้นในช่วงปลายปีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอันนี้เป็นการวิเคราะห์จากดาวพฤหัสเพียงดวงเดียวนะในเดือนพฤษภาคมจะมีดาวใหญ่ย้ายพร้อมกันถึง3ดวงเลยก็จะส่งผลได้ทั้งการให้คุณและให้โทษฉะนั้นก็ต้องไปดูภาพรวมอาจารย์ได้ทำคลิปเอาไว้ให้แล้วนะครับดาวใหญ่ย้ายพร้อมกัน3ดวงเป็นภาพรวมเป็นอย่างไรก็อย่าลืมไปดูในช่องด้วยหรือถ้าใครกังวลมากนะครับต้องมาดูดวงส่วนตัวนะครับเพื่อจะวิเคราะห์ดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคนว่าให้คุณหรือให้โทษนะครับ
ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริมการเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว